สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พ้อเห็ดปวก เอ้ย เห็ดเผาะไว้แล้วแตงหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ แตงหนึ่งครับ นี่ครับ แตงยาวมาเลยครับพี่น้อง นี่ก็ตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ก่อนกินข้าวเช้าครับ เลยพาพี่น้องมาหาเห็ดเบิ่งครับ แล้วสองดอกครับพี่น้อง อาจจะบ่ได้หลายนะครับมื้อนี้เด้อ พี่ครับ แตงหนึ่ง เมื่อกี้ย่างหาเบิ่งไว้แล้วครับ นี่ครับ แตกงามๆ ครับ เดี๋ยว หลังจากฝนตกได้สองมื้อนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแตกแห้งๆ มาเนี่ยครับพี่น้อง ครับ ยามเก็บก็สิกวาดออกข้างๆ ครับ บ่ให้มันอันนี้เนาะ บ่ให้มันติดกัน เอ้ย บ่ให้มันแตก นี่ครับ เมื่อกี้ก็พ้อไว้นี่อีกดอกหนึ่งครับ เสร็จละ นี่ครับ เห็ดก็หายากยากครับช่วงนี้ ฝนตกแล้วก็หยุด ฝนตกแล้วก็หยุด เพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกครับ นี่พาเบิ่งฮ่มพุ้นครับพี่น้อง สั่นแน่เด้อครับ นี่ครับ หม่องนี้เฮาสิเคยมาเก็บประจำครับ